อ่าจากหน้าไพ่ที่ได้นะคะนี่ก็จะมีเป็นดินนะพฤษภ กันย์มังกรนะแล้วก็มีเป็นเอ่อน้ำกรกฎมีน พิจิกนะแล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ครบสิบสองราศีนะ เด่นเด่นจะมีเป็น The Sun วันอาทิตย์นะราศี มีน The Moon นะแล้วก็ Lover คือราศีเมถุนแล้วก็กันย์นะก็มีเด่นอาทิตย์มีน เมถุนกันย์นะคะเท่านั้นจากหน้าไพ่นะคะ Hermit นะคะเงียบทบทวนส่องมานานนะเรียกว่า เอออาจจะอายุห่างกันสิบปีขึ้นไปเลยนะคะ Hermit นี่คืออายุมากเลยนะ อ่าต่างกันมากเลยทีนี้เนี่ย Knight of Cups เนี่ยเป็นไพ่แทนเพศ แอล จี บี ที ได้นะเป็นไพ่มาง้อขอโทษหรือว่าจะเอ่อ เรียกว่าเข้ามาหานะคะเพราะว่า Hanged Man นี่คือเหยียบไว้เลยนะ Hanged Man คือสะกดตัวเองไว้เป็นลักษณะของการเอ่อ ทบทวนหรือว่าพักความสัมพันธ์นะแล้วก็ถ้าเป็น The Lover The Lover ที่เป็นลักษณะของเอ่อรักทางเลือกนะรักเราสองสามคนนะมันไม่ชัดเจนนะเพราะว่ามาขยายด้วย The Moon กับ สองเหรียญนะคือ The Lover เนี่ยปกติมันไม่ใช่คู่โดยปกติอยู่แล้วนะเป็นทางเลือกค่ะเหมือนกับว่าเขามีคู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วคุณไปเป็นตัวเลือกเขาอีกทีถ้าเจ็ดถ้วยจะยิ่งชัดอันนี้ The Lover แปลว่าเป็นรักเราสองสามคนจะเป็นช่วงโปรโมชั่นวูบวาบนะแล้วก็ยังไม่ชัดเจนยังไม่มีสถานะนะเพราะว่ามันขยายด้วย The Moon นะแล้วสองเหรียญนะยังสับรางอยู่ได้นะหรือหมายถึงยังวนๆเวียนๆในชีวิตนะไม่จบนะคาราคาซังนะก็ เอ่อเรียกว่า Hanged Man ห้อยหัวเพราะว่ายังคาอยู่ ยังคากับการที่สานสัมพันธ์กับคนนี้อยู่ก็คือ The Lover นะเป็นรักทางเลือกนะที่ยังไม่มีสถานะแล้วก็ยังไม่ได้ อ่าชัดเจนนะก็ยังเกี่ยวข้องกันอยู่เนี่ยเจ็ดถ้วยมาเลยนะเจ็ดถ้วยคือมีตัวเลือกเยอะนะแล้วสามไม้นะคะ มีความห่างแล้วนะหันหลังไปนะแต่ว่ายังอยู่นะยังอยู่ยังทำงานในความสัมพันธ์นะคะแปดเหรียญแต่ว่า มีสามไม้นี่แสดงว่ามี third party เข้ามานะคะแต่ยังไม่ hurt เพราะมันไม่ใช่ดาบ นะมีความห่างด้วยแล้วเจ็ดถ้วยคือเป็นคนคิดเยอะคิดมากอยู่ก็ได้นะก็คือตัวเลือกเยอะนะก็ไปทำงานก่อนนะอาจจะ work ทุกคนนะเท่าเท่ากันแต่ยังไม่ได้เลือกนะคะเป็นคนฟุ้งก็ได้นะ แล้วก็นี่นะมาขยายได้ The Sun นะแปลว่ายังมีแววที่จะสมหวังหรือทำอะไรให้มัน เอ่อได้ชัยชนะหรือว่ามีอะไรที่มันดีขึ้นนะแต่ว่าก่อนที่จะไปทำอันนี้นะ จะต้องไปแก้ไขปัญหาก่อนเจ็ดไม้นี่คือมีอุปสรรคมีคู่แข่งนะมี อะไรพุ่งเข้ามานะเขาตั้งรับหรือว่าต้องฝ่าฟันไปนะห้าดาบคือมีเรื่องขัดแย้งนะมีปากเสียงแล้วก็ต้องเอ่อ เป็นการที่เรียกว่าคิดจะยอมแพ้เหมือนกันนะคะแต่ว่าพอมามีเจ็ดไม้มาขยายแปลว่าที่เคยคิดจะยอมแพ้หรือว่าเคยมีปากเสียงไม่พอใจหรือว่าเขายังโกรธอยู่นะเขาก็ต้องพยายามแก้ไขนะไม่รู้ว่ามันเกิดจากใครนะหรือคู่แข่งก็ได้นะคะเจ็ดไม้นะคะแล้วก็สุดท้ายได้เดอะซันมาขยายนะก็เรียกว่าเออพอจะมีแววที่จะสมหวังหรือว่าเคลียร์ปัญหาต่างๆได้นะคะปัญหาอาจจะเพราะตัวเลือกเยอะหรือว่ามีทางเลือกนะรักทางเลือกที่ไม่ชัดเจนได้นะคะก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ